คุ้มนะหน้าทองพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับสายมูตัวจริง ตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรี โดยผู้ก่อตั้งคุ้มนะหน้าทอง ดร.สุบินปวงดอกแดง และคุณฟ้าใสนฤมลคาแพงน้อย อาจารย์บอยคุ้มนะหน้าทอง อาจารย์กิติคุ้มนะหน้าทอง คุณมุกมณีบัวคำภู ผู้บริหารคุ้มนะหน้าทอง จัดพิธีใหญ่มนตรานาคี รวมเหล่าลูกศิษย์อาทิสองหนุ่มจากซีรีส์วายร้อยแก้ว เล้งณัฐพลนินดอนหวาย และสแตมพรวศินเรืองนุกูล และผู้มีจิตศรัทธาศิลปินสื่อมวลชน ร่วมประกอบพิธีจุดเทียนมงคลเสริมเสน่ห์เปิดดวงรักรุ่งรวย โดยผู้นำประกอบพิธีคืออาจารย์สุบินณหน้าทองทำบรรยากาศเข้มขลังและศรัทธาอันแรงกล้า และหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของงานคือการรำบวงสรวงองค์ปู่พญานาค โดยนักแสดงลูกทุ่งชื่อดังอย่างธัญญาอาสยาม ที่มารำแก้บนถวายองค์ปู่พญานาคที่บนด้วยตัวเอง หลังยอดขายสินค้าทะลุถึง 8 หลักอย่างงดงามกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ
วันนี้นะคะจริงๆก็เป็นพิธีบวงสรวงองค์ปู่กับย่าพญานาคค่ะ แล้วก็ ทางแม่ครูกับอาจารย์จัดขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนตัวหนูเนี่ยก็ได้มาร่วมพิธีได้มารำบวงสรวงด้วย เพราะว่าหนูได้มีการขอยอดขายจากธุรกิจเอย่าไฟเบอร์ของตัวเองเนี่ย ในยอด 8 หลักแล้วก็สำเร็จค่ะ ก็เลยได้มารำเพื่อแบบแก้บนด้วยค่ะ คือพรสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการจุดเทียนพิธีจุดเทียนจากลูกศิษย์ของคุ้มนะหน้าทองมากมายเลยค่ะ
ก็วันนี้ก็เป็นพิธีเราก็ได้ จัดรำถวายเนาะองค์พ่อปู่พญานาคแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยจัดวิธีจุดเทียนเนี่ยเรามีทุกเดือนอยู่แล้วเดือนหนึ่งก็ประมาณ4 ครั้ง เราก็จะจัดจุดเทียนตามเทศกาลต่างๆแล้วตามฤกษ์ตามยามของเราอยู่แล้ว
ก็โดยปกติแล้วนะคะ การจุดเทียนเนี่ยเป็นความเชื่อของชาวล้านนา เป็น ขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมา ซึ่งคุ้มหน้าทองเรานะคะ ก็ ตั้งใจที่จะ สืบทอดส่งเสริมสืบสานแล้วก็ส่งต่อศิลปะวัฒนธรรมล้านนาให้คนทั้งลูกศิษย์ชาวไทยและชาวต่างชาติได้รู้ได้เห็น แล้วก็สามารถฝากชื่อฝากดวงมาเข้าร่วมพิธีได้ ที่คุ้มหน้าทองเราจัดงาน พิธีเทียนให้กับลูกศิษย์ ทุกเดือน แต่ว่าก็อยู่ที่ว่าแต่ละเดือนนั้นน่ะ ท่านอาจารย์สุบินก็จะเป็นคนกำหนดฤกษ์ดูฤกษ์ดูยามเพื่อให้ลูกศิษย์ได้สิ่งได้พรที่ดีที่สุดค่ะ จริงๆแล้วเราท่านอาจารย์สุบินมีดำริว่าให้ไหว้ องค์ปู่พญานาคในวันนี้อยู่แล้ว ลูกธัญวันนั้นอะคุยกันกับธัญญาธัญญาก็บอกพอดีเลยแม่หนูจะมาแก้บนก็เลยเป็นปุ๊บปั๊บแบบนี้แหละค่ะ ก็ปิดยอดสิ้นเดือนพอดี
ใช่ค่ะ
ก็ได้มาแก้บนปู่ตามวันนั้นที่มาขอไว้
ใช่ 8 หลักแบบจุกๆค่ะ ไม่ได้รำตั้งแต่คลอดก็ไม่ได้รำเลยหรือตั้งแต่ท้องจำไม่ได้ก็คือ เรื่องแบบรูปร่างไม่มั่นใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบตอนเนี้ยคือเริ่มเข้าที่แล้วก็ใส่ชุดอะไรก็เลยแบบว่าเข้าที่เข้าทางแล้วก็ส่วนใหญ่คือถ้ารำอ่ะจะรำคนเดียวแต่ว่าวันนี้ก็คือมียิ่งใหญ่หน่อยด้วยยอดที่มันยิ่งใหญ่แล้วก็เลยต้องแบบว่าจัด นางรำมารำด้วยแบบจัดเป็นโชว์ค่ะใช่ ก็รำถวายองค์ปู่พญานาคทุกๆพระองค์เลยค่ะ ตะกี้ค่ะเมื่อเช้า
เมื่อตอนบ่ายนี้เอง
<laughs> ใช่ค่ะ
ซ้อมปุ๊บก็รำเลย
ค่ะ
จริงๆที่คุ้มอะค่ะก็จะมีทั้งลูกศิษย์ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติอยู่แล้ว แต่ในแต่ละงานนะคะก็จะมีแบบที่ฝากชื่อมา คนต่างชาติมาไม่ได้ก็ฝากชื่อมา คนไทยมาไม่ได้ก็ฝากชื่อมา ที่แบบทำไมถึงให้ความสนใจก็หลาย ๆ ท่านนะคะเขามาขอพรไว้แล้วเหมือนกันแบบกับที่พี่ย่ามาขออะไรเงี้ยแล้วเขาสำเร็จเขาก็อยากเหมือนอยากจะ ตอบแทนหรือว่ากราบไหว้กับองค์ปู่พญานาคเนี่ยเขาก็ฝากชื่อมาเป็นเหมือนเป็นตัวแทนเขาที่บางทีอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศมาไม่ได้เงี้ย
หลายคนอยากรู้นะคะ คือจริงๆอ่ะทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วแหละว่าหนูชอบบวงสรวงมากๆ แล้วก็บอกเลยว่าครั้งนี้ก็ต้องมีครั้งหน้าต่อๆไปอีก เดือนพฤษภาก็จะบวงสรวงอยู่ที่บ้านเป็นงานประจำปีของบ้านหนูอยู่แล้ว ก็คือเดี๋ยวก็เชิญพี่ๆสื่อไปด้วยตลอดอยู่แล้วในทุกๆปีค่ะ แล้วก็คือทริคในการขอพรเนี่ยจะบอกว่าเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะค่ะ ก็คือ เหมือนเป็นความชอบอะชอบองค์ไหนศรัทธาองค์ไหนศรัทธาเทพองค์ไหน หรือหลวงปู่ท่านไหนองค์ไหนอย่างเงี้ยค่ะ คือเราสามารถขอได้เลยตามที่จิตเราแบบนิ่งๆ แล้วก็ตามที่เราคาดหวัง แล้วก็ทำให้ดีที่สุดในพรนั้นที่เราขอสมมุติว่าเราขอในเรื่องของการงาน แต่ว่าเราไม่ได้สปีดตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ หนูเชื่อว่าไม่มีพรใดสำเร็จแน่นอน แต่ด้วยหนูขอเนี่ยหนูขอยอดใหญ่แล้วหนูทำแบบยิ่งใหญ่เหมือนกัน ก็คือทำแบบสุดความสามารถทำแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะไรเงี้ย เพราะนั้นพรที่ขอย่อมสำเร็จค่ะ อยู่ที่ใจแล้วก็อยู่ที่กำลังในการทำงานของเราด้วย แล้วเราต้องรู้ด้วยนะคะว่าพรที่เราขออ่ะเรากำลังเราถึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ขอแบบเวอร์วังแล้วตัวเองแบบว่าอุ้ยทำไม่ได้แน่เลยอะไรเงี้ยค่ะ ต้องมั่นใจแล้วก็เชื่อใจในตัวเองก่อนที่จะขอพรด้วย
ก็สำหรับพิธีจุดเทียนจริงๆน่ะใครที่อยากจะร่วมงานอยากจะขอพรน่ะเราก็มีทุกเดือนอยู่แล้ว สามารถติดตามได้เนาะที่ช่องทางของคุ้มหน้าทอง แต่ว่าในเดือนพฤษภาคมเสาร์แรกของพฤษภาวันที่3เนี้ยจะเป็นพิธีใหญ่ที่สุดของทางคุ้มหน้าทองเลย คือพิธีไหว้ครูแล้วก็สืบชะตา เป็นพิธีสืบชะตาบูชาดวงตามแบบโบราณล้านนาเลยใครที่อยากจะมาแบบเหมือนยกดวงเสริมดวงก็สามารถมาได้ในวันนี้หรือใครที่เป็นลูกศิษย์คุ้มนะหน้าทองอยู่แล้วการไหว้ครูก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆที่อยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันในงานวันนี้ค่ะ